สวัสดีค่ะ ติ๊กอะไรก็ถ่ายอะไรก็ขายนะคะ วันนี้วันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดูไอ้เด็กมันเดือดร้อนกัน มานี่ออกมานี่ออกมานี่ออกมาโชว์ตัวหน่อยเร็วๆ ออกมาโชว์ตัวหน่อยเร็ว อันนี้นะซ่ากว่าเพื่อน หิวกว่าเพื่อน ไหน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  ไหนออกมานี่ ไหนออกมานี่ มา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  เร็ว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 โชว์ตัวกันหน่อย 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 โอ้ยหิว โอ้ยโวยวาย ยังมันไม่ถึงเวลาน่ะลูก ดูดิ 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 เหลืออยู่ สามตัวตัวเมียนะคะ ใครสนใจ ฟรีฟรี สามตัว สามตัวตัวเมีย โอ้ย ถ่ายไปไหนก็ไม่ได้ <laughs> วัดแข้งวัดขาหมดแล้ว ฮะ ไหนไหน โชว์หน้าสักตัวสิ ไหนแม่ดูดิ ไหนดูกัน ยืมกัน ยืมตัวหนึ่ง อ๋อ ขอโทษ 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 ไหนดูดิ ดูหน้าหน่อย ขอดูหน้าหน่อย ขอดูหน้าหน่อย ขอดูหน้าหนูหน่อย หน้าหนูเป็นอย่างนี้ ไหนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน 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 แม่ขอดูก่อน ขอดูก่อน โอ้ หน้าหนูเป็นดังนี้นะคะ นะครับ กับผมชื่ออะไรครับ ผมยังไม่มีชื่อครับ ผมยังไม่มีชื่อครับ นี่ค่ะ น่ารักมาก แต่ละตัว น่ารักมาก โยโย่เย่เย่อยู่นี่ โยโย่เย่เย่อยู่นี่ เดี๋ยวตัวเมียสามตัว สนใจฟรีนะคะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวแม่หาข้าวให้กิน มันยังเช้าอยู่เลย แม่ยังไม่ได้ทำกับข้าวเลย ใจเย็นๆสิ โอ้ ดูดิ ตามมา <laughs> ตามมาละ ตามมาละ ร้องมางมเลย <laughs> นี่ค่ะ ตื่นเช้ามา สามีน่ารักมาก รู้ว่าเมียไปไม่รอด เมื่อวานไปโรงพยาบาล ทั้งวัน ตั้งแต่หกโมงเช้า กลับมาบ้านทีบ่ายสามโมงครึ่ง โอ้โห ชีวิต เลยเลยระ ระบมไปทั้งเนื้อทั้งตัว สุขภาพแย่มาก แฟนก็เลยไปเก็บอันนี้มาเลี้ยงไว้ให้ <laughs> น่ารักมาก สามีน่ารักมาก สามีน่ารักมาก นี่ค่ะ เอาบรรยากาศมาฝาก บรรยากาศตอนเช้าเช้า ไหนดูดิดูดิทำไมโอ้แหนมอย่าทำนะลูกอย่าทำนะลูกอย่าทำนะลูก อย่าทำนะลูกไหนดูดิดูดิตัวเองซ่ากว่าเพื่อนเลยนะเนี่ย นี่ไหนไหนไม่ดูหน้าก่อน ไม่ดูหน้าก่อนดูหน้าก่อน อึบอึบดูหน้าก่อนดูหน้าก่อน ขอดูหน้าหน่อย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  ขอดูหน้าหน่อยนี่ค่ะขอดูหน้าหน่อย จับให้หน่อยจับกล้องให้หน่อย จับกล้องให้หน่อย ดูหน้าหน่อยค่ะดูหน้าหน่อยค่ะ นี่ค่ะโอ้ยมดกัดปากโอ้ อันนี้ตัวเมียนะคะ นี่ ฟรีนะคะ เหลือสามตัว แต่ติ๊กต้องรออีกประมาณครึ่งเดือนติ๊กถึงจะให้นะคะเพราะว่ามันยังยังเล็กอยู่ ว่าไงคะโชว์หน้าหน่อยลูกโชว์หน้าหน่อยฮะ ฮะ นี่ สนใจนะคะ เหลือสามตัว นี่ค่ะ เอาบรรยากาศมาฝาก เอาบรรยากาศมาฝาก ติ๊กอะไรก็ถ่ายอะไรก็ขาย บรรยากาศตอนเช้าเช้า นี่ติ๊กจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ ลูกร้องระงมละ <laughs> ไปหาอะไรให้ลูกกินก่อน แม่มันยังไม่ทำกับข้าว เด็กๆร้องหิวโหยกันละ ค่ะติ๊กอะไรก็ถ่ายอะไรก็ขายนะคะเอาบรรยากาศมาฝาก ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ติ๊กด้วยนะคะ เป็นกำลังใจเข้ามาคอมเมนต์คุยกันได้ ติชมได้ <laughs> ดูดิ <laughs> มันอยากไปหาแหนมพ่อ จิ๊กจิ๊กจิ๊กเมื่อกี้เขาเข้าไปหา <laughs> นี่ค่ะ ติ๊กค่ะสวัสดีค่ะ